เราก็พบว่า ระยะหลังเนี่ยคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยแต่ละรายเข้ามาด้วยอาการที่หนักมาก หนักมาก แล้วก็ขณะนี้ ข้อมูลที่เราพบอยู่ตลอดเวลาก็คือ คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยมันมีเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะครับจนน่าตกใจนะครับจนน่าตกใจ สถิติหลังสุดนะครับที่มีการพูดถึงว่ามันเพิ่มขึ้นเนี่ยหนึ่งในสองคนนะจะเป็นมะเร็งหนึ่งคน หนึ่งในสองคนนะ หมายความว่าทั่วโลกเนี่ยคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครึ่งหนึ่งของทั่วโลกนะ จะมีโอกาสเป็นมะเร็งช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิต เยอะมากเลย ถ้ารอให้เขาเป็นมะเร็งแล้วก็มารักษาไม่ทันการแน่ๆ เราจะช่วยเขาไม่ทันการแน่ๆเพราะฉะนั้นอย่ากันนั้นเลยนะครับ เรามาป้องกันไม่ให้เขาเป็นจะดีกว่านะครับซึ่งเราก็เชื่อว่าเราทำได้อันนี้ก็เป็นข้อมูลนี่ในอเมริกานะครับแล้วก็ยืนยันว่าต่อมาอังกฤษซึ่ง British Journal of Cancer เขาก็ยืนยันว่า หนึ่งในสองคนของผู้ชายและผู้หญิง นะ จะมีมะเร็งเกิดขึ้นในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิตนะครับ ของเราพบในเมืองไทยเนี่ยนะครับสองปีที่ผ่านมาจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นมะเร็งเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็มักจะเป็นระยะลุกลามด้วย เหตุผลกลใดมันเป็นตรงนี้เราคงจะถกเถียงกันได้เราผมทราบว่ามันเป็นอะไรแล้วถ้าอยากจะถามก็เข้ามาคุยกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะช่วยคนที่มีปัญหาเหล่านี้ ไม่ใช่รอให้เขาเป็นแล้วก็มารักษา เราจะช่วยคนจำนวนมากเลยนะด้วยการกันไว้ดีกว่าแก้นะฮะซึ่งเราเชื่อว่าเราทำได้แล้วก็ทำมาแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ใช่ไปเน้นเรื่องกันไว้ดีกว่าแก้เรามัวแต่ไปแก้เขานะครับซึ่งตอนนี้งานมันหนักมากเยอะมาก เพราะฉะนั้นเรามาเพิ่ม ซี ดี สี่ และ ซี ดี แปด เซลล์ภูมิคุ้มกันและ Killer T cell นะฮะด้วยภูมิคุ้มกันบำบัดของเราดีกว่านะครับ เราก็กำหนดเป็นเป้าหมายครับ เป้าหมายของ APCO นะฮะ นับจากนี้ต่อไปนะครับ เราพัฒนานวัตกรรมป้องกันมะเร็งนะฮะ นวัตกรรมป้องกันมะเร็งขอเน้นนะครับนวัตกรรมป้องกันมะเร็ง ให้เป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร นะ เน้นอีกทีนะครับให้เป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร มีประสิทธิภาพปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง เราทำได้นะตลอดเวลาที่ผ่านมา แต่เราจะทำให้ดีขึ้นนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเราไปถึงไหนแล้วนะครับเพื่อให้สามารถใช้ นวัตกรรมที่เราพัฒนาขึ้นมาให้มันดีขึ้นเนี่ย ป้องกันไว้ให้ดีกว่าแก้นะครับ เราจะทำได้อย่างไร ธรรมชาติเนี่ยก็เป็นที่รู้กัน ว่าเราสร้างเม็ดเลือดขาวของเรา ให้ดูแลสุขภาพด้วยการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลนะครับ ร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวจำนวนมากเลย สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดนะทำหน้าที่ควบคุมสุขภาพให้แข็งแรงไม่ติดเชื้อและเกิดโรคอยู่แล้ว ทำไมล่ะเราไม่ให้ใช้เม็ดเลือดขาวจำนวนมหึมาเนี่ย ดูแลสุขภาพของเราป้องกันไม่ให้เกิดโรคนะครับเพราะฉะนั้น เราจะทำงานกับเม็ดเลือดขาวนะครับ เราก็ต้องรู้ว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยเรามี จำนวนมากนั้นแบ่งตามหน้าที่ ก็กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่ม T helper cell กลุ่มมะเร็งคือเม็ดเลือดขาวตัวช่วย เป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันที่กระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันอื่นๆให้กำจัดเชื้อและสิ่งแปลกปลอมตัวเองมันก็ทำหน้าที่ จัดการกับสิ่งแปลกปลอมและและเซลล์มะเร็งบ้าง แต่หน้าที่หลักของมันก็คือกระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันอื่นๆให้ทำหน้าที่นั้น ที่มันกระตุ้นก็คือพวกที่เป็น phagocyte เอ็น เค cell killer T cell เนี่ยก็คือเซลล์ T พิฆาตเนี่ย ที่ทำลายเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมไม่ว่าจะเป็นเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกและมะเร็ง หน้าที่นี้คือหน้าที่โดยตรงของเซลล์เม็ดเลือดขาว ภูมิคุ้มกันเหล่านี้และอีกตัวหนึ่งก็คือ B cell ซึ่งจะพัฒนาต่อเป็นพลาสมาเซลล์ซึ่งเป็นเซลล์ที่สร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเราเพื่อต่อต้านสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย อย่างกรณีนี้ก็คือพวกที่ เราได้จากได้ผลจากการฉีดวัคซีนนะฮะเร็วๆนี้ก็มีการฉีดวัคซีนโควิดกันคือกระทึกคึกโครมเพื่อให้เกิดแอนติบอดีนะเพื่อจะสร้างแอนติบอดีต่อต้านเชื้อ โควิด เชื้อนั้น strain นั้นสายพันธุ์นั้นแต่ไม่ได้ ป้องกันสายพันธุ์อื่น แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผลข้างเคียงมันตามมาเยอะมาก แล้วผมก็อยากจะบอกว่าอันนี้แหละคือสาเหตุหลักๆเลย ที่ทำให้มีผู้ป่วยมะเร็งเพิ่มขึ้นจำนวนมากซึ่งหลายๆคนก็ก็คงได้เห็นแล้วมีการพูดกันถึงทั่วโลกว่ามีการเกิด turbo cancer คือมะเร็งที่เป็นเทอร์โบคือหมายถึงว่าขั้นลุกลาม ที่ผมพบจากการที่มีผู้เข้ามาหาเรา ก็บ่นตลอดเวลาว่าเอ๊ะ คุณแม่ไม่เคยเป็นอะไรเลยสามเดือนที่แล้วยังแข็งแรงดีแต่ทำไมไปตรวจเป็นมะเร็งปุ๊บบอกเป็นระยะสุดท้าย แล้วแถมลูกชายก็ตัวเองก็ก็มีปัญหาหมด เราถามเข้าไปเขาบอกว่าเออ ฉีดวัคซีนหรือเปล่าบอกทุกคนฉีดหมดเลยสามเข็มนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็พบจำนวนมากครับ ผู้บริโภคของเราจำนวนมากเลย อาการดีๆอยู่นะครับแล้วอยู่ๆก็ ซี ดี สี่ ซี ดี แปด ต่ำลงมาแล้วก็ทำท่าทำท่าว่าอาการจะลุกลาม ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นมะเร็งก็ตามคนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ก็ตาม เหล่านี้ก็เกิดขึ้น จากการฉีดวัคซีน เพราะผมไปถาม ถามคนเหล่านี้อยู่ เข้ามาสอบถามคนที่มีปัญหาเหล่านี้ดู ก็พบว่าเกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นั่นเอง อันนี้เป็นข้อมูลของผมนะครับ ไม่ใช่ข้อมูลที่อ่านมาจากที่อื่น แล้วผมก็ยืนยันตามนั้น จับไปภูมิขึ้นศาลผมก็จะต่อสู้นะฮะ เป็นเรื่องจริงนะครับ เรื่องที่เราพบ เพราะฉะนั้นคนฉีดวัคซีนเท่าไหร่ครับ เยอะไหมครับ น่ากลัวไหมครับ นะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือหลักการของเรา เราจะไปกระตุ้น killer T cell โดยการสร้าง T cell นะครับ แล้วก็จัดการจัดการกับปัญหาเหล่านี้ เรามาดูรายละเอียดกันนิดหนึ่ง T helper cell เซลล์ที่สร้างภูมิคุ้มกัน ก็คือ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด และก็ T regulator นี่คือ T helper two cell ตัวตัวหลักๆนะครับ จะต้องทำงานร่วมกันอย่างสมดุลอย่างรวดเร็ว ถ้ามันทำงานร่วมกันอย่างสมดุล เราก็จะมีภาวะภูมิคุ้มกันที่สมดุล ถ้ามันไม่สมดุลเข้ามันก็จะมีปัญหา ถ้ามี ที เอช สอง มากเกินไป T regulator มากเกินไป มันก็จะทำให้ มีอาการภูมิคุ้มกันน้อยลง ก็เกิดโอกาสเกิดมะเร็งมากขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันถ้าหากว่าเรามี ที เอช หนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด น้อย ก็เช่นกันครับ ก็จะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันน้อย ก็จะทำให้เกิดปัญหามะเร็งได้ ดูดูต่อไปนะครับ ที เอช cell ที่พูดถึงเนี่ย ตามปกติมันก็อยู่ของมันอย่างนี้แหละ แต่เมื่อไรก็ตามมีอะไรมากระตุ้น เช่นเซลล์มะเร็ง เชื้อราไวรัสแบคทีเรีย มันจะกลายสภาพเป็นเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง นะฮะจำไว้เลยนะครับ ที เอช หนึ่ง คือ number one คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนี่ดีนะครับ คือตัวที่จัดการ สร้าง กระตุ้นเซลล์ T พิฆาตหรือ ซี ดี แปด หรือ Killer T cell จะสร้างขึ้นมาทำไม เพื่อจะจัดการกับเซลล์มะเร็ง จัดการกับไวรัส จัดการกับเชื้อรา จัดการกับแบคทีเรีย นี่คือหน้าที่ของ Killer T cell ธรรมชาติสร้างมาให้เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการจัดการกับมะเร็งต้องทำอะไรครับ ต้องกระตุ้น ที เอช หนึ่ง นะครับ แต่ถ้าหากว่า ที เอช หนึ่ง มันมีมากไป ปัญหามันก็เกิดนะ มันก็จะเกิดขึ้นจากความไม่สมดุลก็คือมีอาการอักเสบเกิดขึ้น มีอาการแพ้ภูมิตัวเองขึ้นมา มีเช่นเบาหวานประเภทที่หนึ่งปลอดประสาทอักเสบโรคหนังแข็ง เพราะฉะนั้นในการกระตุ้น ที เอช หนึ่ง ขึ้นมาเพื่อจะป้องกันมะเร็งเนี่ยเราต้องไม่ให้มันมากเกินไปนะครับ เช่นเดียวกันครับ หากมีสารก่อภูมิแพ้ในธรรมชาติมากระตุ้น ที เอช cell นะ มันจะกลายสภาพเป็น ที เอช สอง เอาละ ที เอช สอง เนี่ยก็จะ ให้ไขกระดูกสร้าง eosinophil แล้ว ที เอช สอง มันจะกระตุ้นสาร interleukin สี่ interleukin ห้า interleukin สิบสาม ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้ จัดการกับหนอนพยาธิได้แต่มันจะไปลดภูมิคุ้มกันในร่างกายนะครับนะครับ และขณะเดียวกันถ้าสร้างมากเกินไป มันก็ทำให้เกิดภูมิแพ้ แพ้ภูมิตัวเองข้อเข่าอักเสบกระดูกพรุนโรคช่องปากตับแข็งไทรอยด์โรคเหล่านี้เกิดขึ้นจาก ที เอช สอง มากเกินไปเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ต้องการจัดการ ภูมิคุ้มกันให้มากขึ้น ถ้าเกิดไปสร้าง ที เอช สอง ขึ้นมาก็ เวรกรรมละสินะฮะก็จะทำให้ตรงกันข้ามเลยผลก็คือทำให้ภูมิคุ้มกันตกลงไปและโอกาสของการเป็นมะเร็งการติดเชื้อก็มีมากขึ้น ที เอช หนึ่ง ป้องกัน ที เอช สอง ทำให้แย่ลงในการจัดการกับมะเร็งนะครับฟังผมให้ดีๆนะครับ ที เอช สอง คือเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันที่ไม่ดี ที่จัดการกับหนอนพยาธิได้แต่มันจะไปเพิ่มโอกาสของการเป็นมะเร็งนะครับ เพราะสารใดก็ตามที่เพิ่ม ที เอช สอง ในร่างกาย สารนั้น จะทำให้ killer T cell เกิดขึ้นไม่ได้ แล้วก็ทำให้เกิดมะเร็งลุกลาม ถ้าไม่เป็นถ้าไม่เป็นมะเร็งอยู่แล้วโอกาสเป็นมะเร็งก็มีถ้าเป็นมะเร็งอยู่แล้วก็ลุกลามใหญ่โตเลยนะครับ ที เอช สอง เป็นตัวที่น่ารังเกียจสำหรับคนเป็นมะเร็งนะครับ ที เอช cell ครับสามารถกลายเป็น ที เอช สิบเจ็ด แล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันพิเศษ แล้วก็ไปจัดการกับสิ่งแปลกปลอมไม่ว่าจะเป็นเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกนั่นก็คือว่าไอ้สิ่งที่ ที เอช หนึ่ง มันจัดการไม่หมด ที เอช สิบเจ็ด มาจัดการต่อนะครับเพราะ ที เอช หนึ่ง ช่วยแล้วอันดับหนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด มาซ้ำภาคขึ้น ด้วยการทำตรงนี้เราก็จะสามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันให้จัดการกับมะเร็งจัดการกับเซลล์ติดเชื้อได้อย่างฉมังที่สุด ผมอยากจะบอกว่าในโลกแห่งความเป็นจริง ในโลกของภูมิคุ้มกันนี่คือหลักการนะครับ โอเคทีนี้ถ้ามันมีมากไปก็จะมีปัญหานะมันก็ทำให้เกิดการอักเสบเกิดขึ้นรุนแรงของการอักเสบการแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลายแหล่นะครับ นอกจากนี้ยังมี T helper cell ซึ่งเรียกว่า T regulator cell คือตัวที่ควบคุมไม่ให้มีการทำงานมากเกินไปนะของ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด คือพวกนี้กระตุ้นขึ้นมาเพื่อจะสร้างทำให้ร่างกายนี่มีมี อำนาจมีประสิทธิภาพในการต่อสู้กับโรคร้ายแต่ถ้าเรามี T regulators มากเกินไปมันจะคุมให้ T cell เหล่านี้ มันทำหน้าที่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น มีไว้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดความสมดุลได้แต่ถ้ามีมากเกินไปมันก็ทำให้เซลล์เหล่านี้ไม่ทำงานนะครับอย่างเช่นกรณีที่เรากระตุ้น ที เอช หนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด ถ้าเราต้องการกระตุ้นมันถ้ามี T regulator มากเกินไป เราก็ จะทำให้เซลล์มะเร็งและเชื้อโรครอดตายนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราจับ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด และ T-reg มาจัดกลุ่มกัน ที เอช หนึ่ง และ ที สิบเจ็ด เป็นกลุ่มที่ ทำให้ภูมิคุ้มกันมากขึ้นจัดการกับเซลล์ติดเชื้อไวรัสแบคทีเรียและมะเร็งนะครับ มาชั่งไว้ในตาชั่งอย่างนี้อยู่ใน balance อย่างเงี้ยมันอยู่ในข้างเดียวกันคือสร้างภูมิแต่ขณะเดียวกันจะมี ที เอช สอง T regulator ที่ไปปรับภูมิให้มันลดลงนะครับมันก็จะกระตุ้นอย่างเช่น ที เอช สอง ก็กระตุ้น interleukin สี่ interleukin สิบสาม interleukin สิบห้านะครับตัวนี้มันจะกดภูมิคุ้มกันนะฮะไปทำให้ ความสามารถ ที เอช หนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด ลดลง แล้ว ที เอช สิบ ที เอช สิบเจ็ด เมื่อกี้เราบอกแล้วเป็นตัวที่กระตุ้นเซลล์ T พิฆาต Killer T cell นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากมี ที เอช สอง เพิ่มขึ้นเมื่อไหร่เราก็ไปทำลายการกระตุ้น Killer T cell ที เอช สอง นี่สารที่กระตุ้น ที เอช สอง ได้มากที่สุดอะไรรู้ไหมครับสารที่เรียกว่าเซซามินอยู่ในงาดำแหละนะครับถ้าใครก็ตามที่ต้องการจัดการกับมะเร็ง อย่าไปใช้ เซซามินซึ่งกระตุ้น ที เอช สอง นะครับ ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เป็นอย่างนี้เพราะชัดเจนว่าเซซามินเนี่ยมันกระตุ้นสาร interleukin สี่ interleukin สิบสามและ interleukin สิบห้านะครับซึ่งข้อมูลทางภูมิคุ้มกันยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมื่นเปอร์เซ็นต์ ว่ามันจะไปกด ภูมิคุ้มกัน ที่ จัดการกับมะเร็งนะครับโอเคเพราะฉะนั้นในการกล่าวมะเร็งและเซลล์ติดเชื้อเราต้องกระตุ้น ที เอช หนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด นะครับ เราก็ใช้สารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกเสริมฤทธิ์กัน นะแล้วก็ยืนยันประสิทธิภาพในการเพิ่มภูมิกัน ในการเสริมฤทธิ์กันตรงนี้ตัวที่เราเพิ่มภูมิกันเนี่ยนะครับ ผมจะบอกว่าสูตรสารสกัดห้า ห้าสารห้าตัวที่เราใช้เนี่ย งาดำมีอยู่จริงแต่เราสกัดเอาเซซามินออกไปแล้วเพราะถ้าอยู่ในเซซามินอยู่ในนี้มาเราจะกระตุ้น killer T cell ไม่ได้เราจะไม่ได้ไม่สามารถกระตุ้น ที เอช หนึ่ง ได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่สามารถกระตุ้น ที เอช สิบเจ็ด ได้ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงข้ามครับมันจะกด ที เอช หนึ่ง ลงไปเลยเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้จัดการกับมะเร็งเหลือศูนย์ติดลบซะด้วยซ้ำนะครับ ของเราพิสูจน์แล้วจากสี่แคปซูลต่อวันเนี่ยในสิบห้าวัน มันจะไปเพิ่ม ที เอช หนึ่ง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ที เอช สิบเจ็ด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสิบห้าวันนะครับ เราทำรู้ได้ไงก็รู้ได้จากวัดที่สารที่ สารที่เม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด หลั่งออกมานะครับเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้ง ถ้าหากว่าเริ่มต้น สารที่เม็ดเลือดขาวสองตัวนี้หลั่งออกมามีระดับอย่างนี้ สิบห้าวันผ่านไปจากกินสูตรของเรานะครับ ก็พบว่า มันมีการเพิ่มขึ้นนะของสีเขียวตรงนี้ครับนี่คือสิ่งที่เพิ่มขึ้นซึ่งไปเพิ่มขึ้นแล้วก็ไปกระตุ้นการ จัดการกับมะเร็งด้วยการเพิ่ม T killer T cell นะครับเพราะฉะนั้นชัดเจน ที เอช หนึ่ง เพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ที เอช สิบเจ็ด เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการใช้แคปซูลของเรา สิบห้า วันนะครับ ที เอช หนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด เพิ่มขึ้นก็คือ ซี ดี โฟร์ นะ ซี ดี โฟร์ อย่าลืมนะครับ ซี ดี โฟร์ ก็จะมี ที เอช สอง และ T regulator ด้วย แต่ตรงนั้นไม่ดี อย่าเอามาใช้รักษามะเร็งเป็นอันขาด ถ้าเอามาแล้วจัดการกับมะเร็งไม่ได้ เราต้องมี ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด เท่านั้นนะครับ ซึ่งกำจัดเซลล์มะเร็งได้โดยตรง และยังช่วยกระตุ้นอนุภาพของ Killer T cell ซี แปด ให้มากขึ้นด้วย ซี ดี แปด คืออะไรล่ะ ที เอช หนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด จะไปกระตุ้น Killer T cell นะครับ หรือผมตั้งชื่อว่าเซลล์ทีพิฆาตนะครับ ไปดูใน Google เซลล์ทีพิฆาตจะก็จะพบตรงนี้เลย นี่คือชื่อที่เราตั้งขึ้นมาเป็นคนแรกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าเราคือ มาผู้บุกเบิกในการกระตุ้นเซลล์ทีพิฆาตนะครับ แล้วเซลล์ทีพิฆาตมันทำหน้าที่อะไรดูวิดีโอครับ ในเลือดของเราหนึ่งช้อนชา จะมี Killer T cell หรือเซลล์ทีพิฆาตอยู่ประมาณ ห้า ล้านเซลล์ ซึ่งธรรมชาติสร้างมาเพื่อจัดการกับเซลล์มะเร็ง หรือเซลล์ที่ติดเชื้อ ด้วยวิธีการมุ่งเป้าอย่างแท้จริง โดยไม่เป็นอันตรายต่อเซลล์ปกติอื่นๆเลย เมื่อกรองแสงที่ใช้ดูในกล้องไมโครสโคป เซลล์ทีพิฆาตเป็นสีเขียว เซลล์มะเร็งเป็นสีน้ำเงิน จะเห็นว่าเมื่อเซลล์ทีพิฆาตส่งสารเข้าไปในเซลล์มะเร็งสีน้ำเงิน เซลล์สีน้ำเงินจะแตกสลายไปทันที ในภาพจำลองที่แสดงให้เห็นการทำงาน เซลล์ทีพิฆาตกำลังเกาะติดอยู่กับเซลล์มะเร็ง เมื่อเจอเซลล์มะเร็งมันจะส่งสารสื่อออกไปเรียกพรรคพวกมันเข้ามา ส่วนตัวมันเองจะส่งสารปอร์ฟิริน เพื่อเจาะรูเข้าไปในเซลล์มะเร็ง แล้วส่งสารแกรนไซม์ซึ่งคือสารสีน้ำตาลเข้าไปในเซลล์มะเร็ง เพื่อย่อยโปรตีนของเซลล์มะเร็ง จนกระทั่งเซลล์มะเร็งแตกกระจายหายไปในที่สุด ครับ อันนั้นคืออนุภาพของ Killer T cell ซึ่งถูกกระตุ้นด้วย ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด ที่เราใช้สูตรของเรากระตุ้นขึ้นมานะครับ มันเข้าไปจัดการกับเซลล์มะเร็ง ด้วยวิธีการมุ่งเป้าอย่างแท้จริง ไม่แตะเซลล์ปกติของร่างกายเลย เพราะฉะนั้นเป็นวิธีการจัดการกับมะเร็ง ด้วยการมุ่งเป้าที่ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง เพราะเรากระตุ้น Killer T cell มันจากอะไรครับ จากสิ่งที่เราใช้มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบงบก แต่อีกทีนะครับ งาดำที่เราใช้เนี่ยเราสกัดเอาเซซามินออกไปแล้วครับ